ดีที่สุดในเอเชียนั่นคือ iMobile Stadium ครับมากมากขึ้นนะครับแล้วเพิ่มขึ้นทุกๆแมตช์เลยทีเดียวนะครับและครับที่ขาดไม่ได้ครับของผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแน่นอนครับนั่นก็คือU12ทุกท่านรวมไปถึงนี่แหละครับผมสุดยอดผู้สนับสนุนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเรานั่นแหละครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับณเวลาต่อจากนี้ไปครับผมขอนำทุกท่านเข้าไปชมสุดยอดความสำเร็จของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Champ of Champion กับ VTR นี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Champ of Champion ขอเชิญรับชมครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ 14 แชมป์ที่ทุกคนกล่าวขาน คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผู้สร้างตำนานที่ยังมีลมหายใจ และจะไล่ล่าทุกแชมป์ต่อไป แชมป์ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง แชมป์ที่ยังวิ่งทุกๆก้าวด้วยความมุ่งมั่น แชมป์ที่ยังคงล่าฝัน แชมป์ที่ยังคงสร้างสรรค์ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับแฟนๆและผู้สนับสนุนทุกคน ด้วยขุนพลสายเลือดใหม่ผู้กระหายชัย ด้วยกำลังใจและเสียงเชียร์อันอบอุ่น ด้วยขุมกำลังสนับสนุนที่มั่นคง เราจะบุกเราจะรุกเพื่อคว้าชัยเพื่อเอาถ้วยทุกแชมป์ทุกใบมาไว้ที่นี่ นับจากนาทีนี้ไปคือการก้าวสู่เส้นทางแห่งชัยชนะเพื่อศักดิ์ศรีและเกียรติยศของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคน สุดยอดสโมสรฟุตบอลที่ดีที่สุดของประเทศไทยและสโมสรฟุตบอลอันดับหนึ่งของอาเซียน ด้วยผลงานแชมป์ถ้วยพระราชทานก3สมัยแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก3สมัย แชมป์ FA คัพ3สมัยแชมป์ลีกคัพ3สมัย แชมป์พรีเมียร์คัพ2สมัย เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ทุกลมหายใจเข้าออกจากนี้ไปคือการไล่ล่าทุกแชมป์และการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลไทยด้วยสองมือของเรา เราคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Champ of Champion นี่คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ Champ of Champion และก็ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับผมขอนำทุกท่าน ได้มารู้จักกันกับสุดยอดเหล่าบรรดาขุนพลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดสู้ศึกในฤดูกาล 2015 นะครับเริ่มต้นกันจากผู้เล่นท่านแรกคนนี้กับฉายาผู้รักษาประตูเหนียวแน่นหนึ่ง ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งครับเจ้าแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนิน หมายเลข3กฤษพงษ์บุญสาร หมายเลข4วัชเฉลิมยิ่งยง หมายเลข5อันเดรสตูเยส หมายเลข7โกซุกิ หมายเลข9เคนวินเซนต์ หมายเลข10โจโนจักรพันธ์แก้วพรหม หมายเลข13นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม หมายเลข14พิพัฒน์แพนกลาง หมายเลข15สุรัตน์สุขะ หมายเลข16กรวิทย์นามวิเศษ หมายเลข17อนาวินจูจีน หมายเลข18สิทธิโชคกันหนู หมายเลข19นฤพลอารมณ์สวัสดิ์ หมายเลข21ประกิตดีพร้อม หมายเลข22กิเบอร์โตมาเคนา หมายเลข23สันติราชเวียงอิน หมายเลข24นุกูลกิจพุ่นใจ หมายเลข25สุรีสุขะ หมายเลข26ยศพลเทียนดา หมายเลข28ชวัฒน์วีรชาติ หมายเลข29ณัฐวุฒิสมบัติโยธา หมายเลข40ดิโอโก้หลุยส์ซานโต กัปตันทีมหมายเลข8สุชาวนุชนุ่ม และเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันหมายเลข2ครับ และนี่คือเหล่าบรรดาขุนพลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดสู้ศึกในฤดูกาล 2015 นะครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ นักรบปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ นำทีมโดยพี่แชมป์นะครับผม เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันมาพร้อมกับถ้วยแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก 2014 ครับ และก็กัปตันกบสุชาวนุ่นตุ้มมาพร้อมกับถ้วยพระราชทานก3 สมัยติดนะครับทั้ง2รายการนะครับ และลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านพบกับเหล่าบรรดาเฮดโค้ชและสตาฟโค้ชของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำทีมโดยอเล็กซานเดอร์กามา นี่ครับ เหล่าบรรดาเฮดโค้ชสตาฟโค้ชครับชาวบราซิลครับวันนี้นำทีมมาโดยอเล็กซานเดอร์กามานะฮะ และลำดับต่อไปนะครับผมขอเชิญพบกับ ผู้จัดการสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคุณทัศเทพพิทักษ์คุณศิลป์ กับบิ๊กจ้ำครับคุณทัศเทพพิทักษ์คุณศิลป์นะครับ และขอเชิญทุกท่านพบกับกรรมการผู้จัดการสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคุณชัยชนกชิดชอบ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับความสำเร็จของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดผู้ชายคนนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคุณเนวินชิดชอบ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพสปอนเซอร์ ที่รักทุกท่าน ก็ สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็คงเป็นวันที่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จะได้มีโอกาสเปิดตัวผู้เล่น และเปิดตัวสปอนเซอร์ อย่างเป็นทางการ ปีนี้เป็นปีที่ 5 ของ ปีที่ 6 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เรา ตั้งสโมสรมา 5 ปี ปีแรกในฤดูกาล 2010 เราจบด้วยการเป็น รองแชมป์ ไทยพรีเมียร์ลีก แล้วความรู้สึกของการเป็นท่านรองใน ปี 2010 มันทำให้เราเนี่ย ยืนอยู่ที่เดิมไม่ได้ หลังจากนั้นมา ฤดูกาล 2011 ฤดูกาล 2012 ฤดูกาล 2013 และฤดูกาล 2014 ไม่มีปีไหนที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ว่างเว้นจากการเป็นแชมป์ เรา เป็นแชมป์ 14 แชมป์ ในระยะเวลา 4 ปี แต่ความสำเร็จทั้งหมดของเรา ต้องบอกตรงๆนะครับว่า แม้จะเป็นความสำเร็จที่เป็นประวัติศาสตร์ แม้จะเป็นความสำเร็จที่เป็นตำนานของวงการฟุตบอลของประเทศไทย แต่ว่า ความสำเร็จเพียงเท่านี้ไม่เพียงพอสำหรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และผู้สนับสนุนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเดินหน้าต่อไป ก็คือ การสร้างตำนานและสถิติ ของวงการฟุตบอล ของประเทศไทยที่ไม่มีสโมสรไหนทำได้มาก่อน แน่นอนที่สุดครับ ในฤดูกาลนี้ เป็นฤดูกาลที่ 6 ของเรา แล้วก็ความตั้งใจ ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2015 เรา ต้องการเป็นอย่างเดียวครับ เป็นเหมือนกับเพลงที่เปิดเมื่อสักครู่นี้คือเราต้องการเป็นแชมป์เหนือแชมป์ เป็นแชมป์ที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ และก็เป็นแชมป์ที่จะสร้างประวัติศาสตร์ ของวงการฟุตบอลไทย และสถิติใหม่ๆมากขึ้นและมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่าน ผู้สนับสนุน หรือสปอนเซอร์เนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าท่านเป็นเพียงสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุน สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เราถือว่าสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนทุกรายเนี่ย เป็นหุ้นส่วน ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่ จะสามารถทำให้หุ้นส่วนของเรา ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข แล้วก็ได้รับผลตอบแทน ได้มากที่สุดเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องทำปีนี้ คงเป็นปีที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปลี่ยนแปลงผู้เล่นมากที่สุดในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ตั้งสโมสรมา ในฤดูกาลนี้ ฤดูกาล 2015 ทีมที่จะเริ่มต้นลงแข่งขันในวันพรุ่งนี้ เป็นทีมที่ เราเตรียมการกันมา โดยอาศัยประสบการณ์ แล้วก็จุดอ่อนความบกพร่องที่เรามีในฤดูกาลที่ผ่านมา ปีนี้ เป็นครั้งแรกที่เราเปลี่ยนผู้เล่น ในทีม มากถึง 14 คน นี่เป็นฤดูกาลแรกนะครับที่ เราใช้ผู้เล่นใหม่เข้ามาอยู่ในทีมถึง 14 คน แน่นอนอาจจะมีความกังวลจาก ผู้สนับสนุนทั้งหลายทั้งสปอนเซอร์ หรือแฟนบอลรวมไปจนถึงมี คำถามมากมายว่าการตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงทีม เปลี่ยนแปลงผู้เล่น ถึง 14-15 คนเข้ามาในทีมเนี่ย มัน จะทำให้ส่งบอล ทำให้ประสิทธิภาพของทีม มัน เหมือนเดิมได้หรือไม่มีคำถามมากมายว่าทำไมเราขายผู้เล่น บางคนไป ทั้งที่เป็นผู้เล่นซึ่ง ในสายตาของ แฟนบอลหรือในสายตาของผู้สนับสนุนมองว่า เป็นผู้เล่นซึ่งมีคุณค่าและมีส่วนสำคัญต่อการเป็นแชมป์ ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไมเราตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ผมอยากบอกว่าการเป็นแชมป์เหนือแชมป์ และการเป็นแชมป์ทุกปี ของการทำทีมฟุตบอลเนี่ย วิธีคิดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแข็งแรงกว่าเข้มแข็งกว่าและมีประสิทธิภาพสูงกว่า เรารู้ดีว่าเราสามารถเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก3สมัยได้ภายในระยะเวลาเพียง5ปี เราจะเป็นต่อ ถ้าเรายังรักษาโครงสร้างผู้เล่นแบบเดิมแท็กติกการเล่นแบบเดิม ประสิทธิภาพเท่าเดิม ผมไม่เชื่อว่าเราจะสามารถรักษาแชมป์ไว้ที่บุรีรัมย์ได้ และไม่สามารถที่จะรักษาแชมป์ไว้ให้กับแฟนบอลและผู้สนับสนุนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น 14 คนในฤดูกาลนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่การที่จะเป็นแชมป์ที่ เป็นง่ายกว่าปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาเราเหลือแค่2แชมป์ คือ ถ้วยพระราชทานก กับ ไทยพรีเมียร์ลีก ซึ่ง ในแง่ของคนทำทีมอย่างผมผมถือว่าเป็นความผิดพลาดเป็นความล้มเหลว ที่เราเหลือแชมป์เพียง2แชมป์ไว้ที่บุรีรัมย์ เพราะฉะนั้นการปรับผู้เล่นทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมมั่นใจว่าปีนี้เป็นปีที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข็งแกร่ง มากที่สุดกว่าทุกปีในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ตั้งทีมมา แล้วก็การปรับผู้เล่นแบบนี้ผมมั่นใจว่าเราจะเป็นทีมแรกของประเทศไทย ที่จะเป็นแชมป์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 4 สมัย นี่คือเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปีนี้ เป้าหมายผมอยากกราบเรียนสปอนเซอร์ทุกท่านผู้สนับสนุน สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปีนี้ 2015 เป้าหมายของเราก็คือเลข 4 ครับ เลข 4 ในที่นี้ก็คือ เป้าหมายที่เราจะต้องเป็นแชมป์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 4 สมัย จะต้องเป็นแชมป์ไทยคม FA ครับ 4 สมัย จะต้องเป็นแชมป์โตโยต้าลีกครับ 4 สมัย นั่นคือเป้าหมาย ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในประเทศ ส่วน ใน เวที AFC Champions League สำหรับผมวันนี้สิ่งที่ต้องเรียนท่านผู้สนับสนุนทุกท่านก็คือว่า เป้าหมายที่ผมตั้งไว้ ในฤดูกาลนี้สำหรับ AFC Champions League ก็คือ ปีนี้จะต้องเป็นปีที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด มีคะแนนในรอบแบ่งกลุ่มสูงกว่าในอดีตที่ผ่านมาเราจะต้องทำแต้มให้มากที่สุด เราจบ AFC Champions League 3 ปีที่ผ่านมา ด้วย 7 แต้มคือแต้มสูงสุด สำหรับปีนี้เป้าหมายคือต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ ปีนี้ใน AFC Champions League ต้องมีแต้มมากกว่า 8 แต้มให้ได้ จะต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ต้องมี 9 แต้มขึ้นไป เพราะฉะนั้นในเวที AFC Champions League ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป้าหมายคือ ทำแต้มสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร แล้วก็จะต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปให้ได้ ถ้าผมไม่สามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ผมถือว่าผมสอบตก แล้วก็คนที่จะลำบากอยู่ข้างหลังผมนะครับ เฮดโค้ชก็คงลำบากเพราะการไม่สามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ มันเป็นอะไรที่ สำหรับบุรีรัมย์เราถือว่า เราไม่ได้ไปเล่นในฐานะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างเดียว แต่เราไปเล่นในฐานะตัวแทนสโมสรจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นยังมีผืนธงที่ใหญ่กว่าธงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ครอบอยู่บนความรับผิดชอบของพวกเราคือธงชาติไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำให้ได้คือต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปให้ได้ แล้วต้องไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะไปได้ วันนี้เรามีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าทุกปี วันนี้เรามีความพร้อมกว่าทุกปี เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปถึงจุดที่เป็นความสำเร็จในแง่ของการทำทีมฟุตบอลคือ ในเวทีเอเชียต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปให้ได้ ส่วนที่สองภารกิจของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2015 แน่นอนครับการเป็นแชมป์ การที่จะเป็นผู้ชนะ การที่ จะเอาชัยชนะมาสู่ทีม เป็นหน้าที่ของทีมฟุตบอล แต่สิ่งที่ มากไปกว่านั้น ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเริ่มต้นทำในตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือ เราถือว่าสปอนเซอร์ ทุกรายเป็น partner ของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสิทธิประโยชน์ ที่ลูกค้าของสปอนเซอร์จะต้องได้รับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด